สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่1 10บวก10บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่2 20บวก10บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่3 30บวก10บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่4 40บวก10บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่5 90ลบ50บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่6 20บวก20บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่7 10บวก30บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่8 40บวก10บวก40เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่9 40บวก10บวก20เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่10 80ลบ50บวก10เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่1ตอบ30ข้อที่2ตอบ40ข้อที่3ตอบ50ข้อที่4ตอบ60ข้อที่5ตอบ50ข้อที่6ตอบ50ข้อที่7ตอบ50ข้อที่8ตอบ90ข้อที่9ตอบ70ข้อที่10ตอบ40
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ